สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี วันเสาร์วันนี้เดินทางไปหา คุณลุงยางก้าวนะครับผม นี่เสี่ยแบงค์กำลังจะเดินทางไปเฮ้ยกล้องผมไม่ค่อยชัดว่ะไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มันมัวมัวไหม <laughs> มันมัวมัวไหมครับ อ่ะวันนี้เดินทางไปหาคุณลุงยางก้าวนะครับ ใครที่คิดถึงลุงยางก้าวเจอกันได้นะรถดำสีน้ำเงินไอ้หนุ่มหล่อ ลุงแกหล่อเดี๋ยวไปดูลุงกันว่า ตอนเนี้ยลุงยางก้าวแกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า <laughs> แล้วไปวิ่งอะไรอยู่วันนี้ลุงยางก้าวจะมาวิ่งงานกับทีมงานของเรานะครับ ทีมงานบริษัทชอนำโชคนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นบริษัทของผมเอง อ่ะเป็นไงทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าครับผม ฝากความคิดถึง FC ทุกคนนะครับท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ช่องได้เลย สวัสดีคุณอุทัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยแบงค์สวัสดีครับผม วันนี้กำลังจะเดินทางไปหา ลุงยางก้าว ยูดียางก้าวนะ แต่ว่าไม่รู้จะถึงตอนไหนอ่ะเพราะว่าบ้านแกอยู่ขามทะเลสอ อะไรเนี่ย สวัสดีคุณนิคมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี ครับเสียสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดียามเช้ากับบรรยากาศถนนโล่งๆเหยียบง่ายๆเอ้ยกล้องผมมันไม่ค่อยดีอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยมัน มัวมัวชัดมั่งไม่ชัดมั่งเนี่ย ไม่เข้าใจกับโทรศัพท์ตัวเองเหมือนกัน เวลาไลฟ์สดเป็นทุกรอบเลยเป็นทุกเครื่องเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นไรถึงเป็นแบบนี้ สวัสดีนะครับ อะไรเนี่ย ดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเพื่อนๆลงข้างทางซะแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้มันมัววันนี้เดินทางไปหาลุงยางก้าวกันครับ ไอ้หนุ่มหล่อคนดัง เมื่อ ต้นปีใหม่นะครับปีใหม่ต้นปีเมื่อปีใหม่ปีนี้นะครับไม่ได้เจอกันนานเลยไปหาโทรหนึ่งบ้าง ได้เลยครับ ที่โทรหนึ่งเขาอยู่แถวไหนกันเนาะนี่ ไม่แน่ใจนะโทรหนึ่งเขาอยู่แถวไหนกันเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิป ทีมงานโทรหนึ่งครับ น่าจะเป็นวันนี้นะครับผมแต่ขอเป็นช่วงบ่ายๆกัน เดี๋ยวขอไปถ่ายทีมงานโทรหนึ่ง <laughs> ตามที่ FC ต้องการเลยนะครับผม วันนี้ช่วงนี้ก็ว่างงานแล้วครับเดินสายถ่าย YouTube อย่างเดียว เดี๋ยวนะ สวัสดี ครับเสี่ยแบงค์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถึง ไหนแล้วครับมาเที่ยว จอหอบ้างครับ เฮ้ยจอหออยู่แถวไหนเดี๋ยวผมเข้าไปถ่าย พี่มีเฟซผมไหมทักเฟซผมมาได้เลยเดี๋ยวผมไปหาที่จอหอ เดี๋ยวผมไปหาที่จอหอถามอยู่ตรงไหนเนาะจอหอนี่ ได้เลยได้เลย สวัสดีแอดมินนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ จอหออยู่แถวไหนเนาะจอหอนี่เนาะ เดี๋ยว ผมตั้งทุกคนเป็นก่อน แป๊บหนึ่ง ผู้ช่วย เดี๋ยวนะ เพิ่มผู้ดูแลเพิ่มผู้ดูแล เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ช่างดวงไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยแบงค์สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดียามเช้านะครับ สวัสดียามเช้าของวันนี้โอ้ย มันถ่ายทอดสดมันถ่ายยากเพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออันนี้มาเขาเรียกอะไรนะ ขาจับหน้ารถอะแล้วมันต้องวางไอ้นี้ไป เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราจะไปหา พี่ อุทัยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี FC ทุกคนเลยสวัสดียามเช้าครับวันนี้ เสี่ยแบงค์ไลฟ์ไม่นานนะครับเพราะว่าผมไม่มีขากล้องเนี่ยเวลาขับแล้วมันก็งอกแงกงอกแงก <laughs> คิดถึงทุกคนรักเหมือนเดิมครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ ช่องเราน้อยๆ ถึงช่องเราจะน้อยๆแต่เราก็สร้างสีสันและบันเทิงได้นะครับผมนี่ ตอนนี้เรา เดี๋ยวใครเข้ามาเดี๋ยวผม ให้เป็นไอ้นี้ให้หมดเลยเป็นผู้ดูแลช่องกับผมดีกว่า ผมจะได้มี แอดมินเยอะๆเอา อันเนี้ยตอนเนี้ยผมอยู่เขาเรียกอะไรโคขวดไหมมันจะเข้าโคขวดอะไอ้ตรงที่เขาทำถนนอะ คิดถึงอยู่นะครับขอบคุณครับผมคิดถึงเหมือนกันครับพี่อุทัยแล้วก็คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะเพราะว่าเนื่องจาก งานมัน ค่อนข้างจะมีปัญหาครับแล้วก็มันใช้สมาธิเราก็เลยถ้าเรามาถ่าย YouTube แล้วมันจะเวลาบรรยายออกมามันจะไม่มีความสุขครับคนที่รับชมแล้วก็ คนที่ติดตามเราเนาะ เวลาเราพูดอะไรไปมันไม่ม่วนอ่ะมันคุยแล้วมันก็อุ้ยอะไรอีกเหรอขวบใดเนาะขวบใดเนาะ เอาโอ้ยรถวิ่งไวแท้ เขาไปไหนกันเนี่ย เอาอย่าแซงเองเด้ออย่าแซงเองเด้อ เองก็ด่วนพอเองคือกันนี่แหละ <laughs> แล้ว จวดจาดฝรั่งบอก โอ้ย ตอนนี้ผมอยู่นี่จะเข้าโคกขวดแล้ว มีท่านใดทานกาแฟกันบ้างหรือยังครับ อย่าลืมทานกาแฟกันนะครับ เช้าเช้าต้องกินกาแฟนี่กินเมียไม่เอานะกินเมียตอนเช้าไม่เอานะเดี๋ยวแรงตก <laughs> อุ้ย อันนี้ไม่ใช่สายหลอนนะสายหื่น ตอนนี้มีแต่สายหื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์ อุ้ย ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยทำไมป้อมตำรวจทางหลวงเส้นจากกรุงเทพลงมาโคราชทำไมเขาต้องตั้งเกาะกลางด้วยเนี่ยทำไม <laughs> ไม่เข้าใจนี่เห็นไหมเขาตั้งไว้เกาะกลางเลยเนี่ยตรงนี้ก่อนจะเข้าโคกขวดเนี่ย มีใครอยากขายแมคโครไหมครับผมอยากได้ตัว120อะครับ อยากได้ตัว PC 120ราคาสักไม่เกิน300,000ครับ ราคาสัก300,000ไปปลายๆหรือว่าเป็นตัว120ที่ว่าจัดไฟแนนซ์แล้วใช้เงินแค่ประมาณสัก2-3 แสนมีไหมครับ ผมอยากได้นะ ตอนนี้จอด หมดครับ รองาน ได้เลยครับเอ้ย เดี๋ยวผมไปหาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนวันนี้ผมผ่านจอหอเลยแหละ จอดอยู่แถวไหนจอดผมก็เข้าไป ใช่โกเบไหมครับโกเบอยู่ ขากลับกรุงเทพไหมอยู่ ขวามือไหมถ้าผมเข้าขอนแก่นใช่ไหม เดี๋ยวผมเข้าไปหา เดี๋ยวผมซื้อ กาแฟกับคาราบาวแดงไปฝาก อยู่ตรงไหนเนาะ ของจอหอ มี Facebook ผมไหมลองแจ้งพิกัดก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไปหา โทรไปหาเสี่ยตินครับโอ้ ได้เลยครับ ว่าจะโทรหาเสี่ยตินอยู่นะว่าจะให้หารถให้อยู่120ราคาแบบ สักราคาสัก300,000เนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยว สายๆหน่อยจะโทรหาเสี่ยตินอยู่ เพราะว่าวันนี้ผมไปเก็บงานที่มหาสารคามเสร็จแล้วก็เดี๋ยววนเข้านู้นเลย เส้นนู้นเลยไปหาเสี่ยตินก่อน วันนี้คิดถึงเสี่ยตินมากเลยไม่ได้ไปนานแล้ว แต่ว่าเสี่ยท็อปเจอบ่อยแล้วเสี่ยท็อปเนี่ยเห็นบ่อยแล้ว ท็อปแท็บ ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซเจอกันบ่อยครับ ช่องนี้ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเลย เขาอยู่สารคามเหมือนกัน พี่แบงค์ ผม บ้านบึงจอ ชลบุรีอ๋อ อยู่ชลบุรีเหรอครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอขอบพระคุณ F ชลบุรีด้วยนะครับผม ขอขอบพระคุณ FC ชลบุรีนะครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนเลยแล้วกันเนาะ มีน้อยแต่ก็ 100% นี่เป็นไงมีน้อยแต่ 100% ชลบุรีเป็นไงครับอากาศช่วงนี้ อากาศเป็นยังไงมั่งครับ อากาศดีหรือเปล่าหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ผมว่าช่วงนี้มันตอนแรกพายุเข้านะแต่ว่าตอนนี้พายุเหมือนจะไม่มีแล้วแล้วก็อากาศมันก็สีเย็นๆหนาวๆนะครับสีเย็นๆหนาวๆเพราะว่า โซนโคราชนี่อากาศเย็นแล้วครับผมอากาศเย็นมากครับเย็นเย็นยันไข่ <laughs> เย็นยันไข่ครับ สวัสดี FC ลำดวนด้วยนะผม สวัสดี FC ลำดวน FC ลำดวนนี่อยู่ สุรินทร์ไหมครับ ลำดวนนี่อยู่สุรินทร์นะใช่ไหม ลำดวนนะไม่ใช่ ลำปางนี่ลำปางหนาวมากเป็นไงครับลำดวน อากาศเป็นยังไงบ้างครับ เป็นช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหรือยังเนาะพี่ เย็นเย็นครับพี่แบงค์อ๋อ อากาศเย็นเย็นเนาะสีเย็นเย็นหน่อยแหละ แต่ผมว่าอากาศมันช่วงนี้มัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แล้วก็ลำดวนเกี่ยวข้าวกันหรือยังครับโซนนู้นใช่ไหมอยู่ลำดวนไหมลำดวนนี่มันอยู่สุรินทร์ไหม ทางไปสุรินทร์ไหม ผ่านไอเนี้ยไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อำเภอปราสาทไหมครับ น่าจะผ่านอำเภอปราสาทไปนะ เมื่อวานผมไปไลฟ์สดไปเจอลูกสาวเจ้าของรถด้วยโอ้โหอย่างน่ารักเลยจะเล่าให้ฟัง น่ารักมากไอเราก็ไปยืนถ่ายคลิปเนาะ ไอเขาก็มายืนใกล้ๆเราอู้อย่าเข้ามาใกล้ได้ไหมหัวใจจะละลายเห็นไหม โอ้ไปเห็นปั๊บนี่โอ้โห ยังว่าเอ้าลูกสาวเขาคืองามแท้คืองามแท้โอ้ยผมไปยืนถ่ายคลิปไอเขาก็ยืนยิ้มไอเราก็ยืนพากบรรยายโอ้ย งามมากงามมากสวยมากเมื่อวานครับ หุ่นดีแหละ ลำดวนบ้านพี่ตินครับ พี่แบงค์ เสี่ยตินอยู่ลำดวนครับอ๋อเสี่ยตินไปเกี่ยวข้าวไหม เอาน้องพรพันไล่ไปเกี่ยวข้าว โอ้ อ๋อครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อวาน ไปถ่ายคลิปนั่นแหละไปเจอลูกสาวเขายืนหัวใจจะละลายเลยโอ้ยว่าจะเข้าไปถามอยู่ว่าชื่ออะไรเนาะเมื่อวานไอเราก็รีบเกินก็เลยไม่ได้เข้าไปถามเขาว่าเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าเอาไว้วันหน้าเดี๋ยวจะเข้าไปทำใหม่ไปถ่ายใหม่ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนต่อ ไม่เห็นเหมือนกันก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายใหม่โอ้ลูกสาวเขาสวยหน้าตาดีแหละ เดี๋ยวถ้าใครติดตามเดี๋ยวได้เจอกัน ทีมงาน อะไรอะของผู้ใหญ่ครับ ของท่านผู้ใหญ่ณรงค์นะครับผู้ใหญ่ณรงค์หมูศรี แกไปตักขยะที่ผมลงคลิปเมื่อตอนเช้านี่แหละแกไปตักขยะก็เลยไปเจอกัน พอดีก็ผมก็ผ่านมาพอดีเนาะ แกก็บอกว่าฝากไปถ่ายซันนี่ด้วยเด้อซันนี่ตัวเล็กครับ แกมีรถแมคโครหลายตัวมากเลยนะ ไม่รู้ลูกสาวแกโสดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ ให้ฟังวันปรืน แล้วผมไปสัมภาษณ์ FC ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยลูกสาวเขาโสดจริงหรือเปล่า <laughs> ลูกสาวน่ารักมากเลย อันนี้ยาวๆเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง ผมยังไม่ได้ตกกินเทนหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ ยังไม่ได้ไปถ่ายไอ้นี่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวที่เสี่ยตินแล้วก็ ทีมงานนั้นเขาไปกินกันอ่ะเดี๋ยวดูวันเนี้ยว่าจะไปถ่ายมาให้ FC ช่องเสี่ยแบงค์ได้ดูกันอยู่ วันนี้แหละร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่า น่ารักน่ารักใหญ่ๆบึ้มบึ้มเซ็กซี่เฮ้ยหวาบวิวหวาบวิว เดี๋ยววันนี้แหละน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ให้ดูว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มัน เด็ดตรงไหนวะ <laughs> อยากรู้สงสัยแล้วก็เลยต้องไปดูว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวมันเด็ดจริงหรือเปล่า กล้องมันมัวครับมันมองไม่ค่อยชัดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เครื่องมันเก่าแล้วแหละ ผมก็เลยเอาไว้แค่ ลงคลิปเฉยๆแต่วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ ขับรถมาคนเดียวเนาะวันนี้มาคนเดียวก็เลยไลฟ์สดให้ดูเลยแล้วกัน ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ไหนแล้วนี่ จะเลยศูนย์ซันนี่มา ศูนย์ซันนี่อยู่ข้างหน้านี่ ซันนี่ซันนี่ซันนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปหาลุงยางก้าวที่ FC ทุกคนถามถึงนะครับ ยุคปี52 <laughs> เฮ้ย62 62เพราะว่าปีนี้63แล้วข้ามกันแค่เดือนเดียว เดี๋ยวจะพาไปติดตามว่าแกอยู่ยังไงทำอะไรอยู่เนาะ ว่าแกสบายดีหรือเปล่าเป็นยังไง มีชีวิตอยู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปติดตามกัน แต่ว่าบ้านแกอยู่ไกลครับผมสงสัยต้องจบการไลฟ์สดก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวไปถึงแกแล้วค่อยถ่ายทำอีกทีหนึ่ง ผมมาจองซันนี่ไว้คันหนึ่งครับแต่ว่า ยังไม่ได้รับรถเลยเพราะว่า เพิ่งส่ง statement ไปครับเป็นตัว135ครับ 135Y หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตัวใหม่ของเขาอะไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่าก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ก็เพิ่งจะลองใช้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่าดีไม่ดีถ้าดีเดี๋ยวบอกต่อ พี่ตินไปเกี่ยวข้าว ที่อลำดวนอยู่ครับอ๋อ เสียตินไปเกี่ยวข้าวเนาะ งานเกี่ยวข้าวเยอะอยู่มั้งลำดวนเนี่ย คิดว่านะ น่าจะเยอะอยู่หรอก เอาสนิมรุดหมดแล้วมั้งเนี่ยรถคันนี้ สงสัยสนิมหลุดหมดแล้วแน่เลยเนี่ย ไปต่อครับมุ่งหน้าเข้าโคราชครับวันนี้ ทีมงานเรา เดี๋ยว สายๆกลับมา จริงๆผมว่าจะแวะศูนย์ ซันนี่นะเนี่ยแต่ว่ามันเช้าไปครับ เสตินเกี่ยวได้กี่ไร่แล้วเนาะ เสียตินเกี่ยวได้กี่ไร่แล้วครับ คิดได้หลายไร่เลยอย่างน้องนี่ เอา ใครก็เคยมีขับมอเตอร์ไซค์ข้ามเกาะกลางมันอันตรายอย่างไร ดูดิ ไปอีกหน่อยเดียวก็ถึงยูเทิร์นแล้ว แล้วก็มาขับรถเนี่ยข้ามตรงเนี้ยอู้อันตรายครับอันตรายมากนะเนี่ยถึง ยังไงล่ะ ขับรถแบบเนี้ยเขาเรียกว่า มันไม่คุ้มเสียแล้วครับเนี่ยมาข้างหน้าก็เป็นยูเทิร์นแล้วเขาไปข้ามไอ้ตรงที่ว่า กฎหมายก็ห้ามข้ามเนี่ยอันตราย40ไร่ครับโอ้ เกี่ยวได้เยอะแล้ว40ไร่แล้วเนี่ย โอ้ปีนี้เสียตินฟันเยอะนะเนี่ยเกี่ยวแต่ของพี่น้องก็อยู่ได้ละมั้งเนี่ย40ไร่ ดูดิ โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยชัดอ่ะมันเดี๋ยวต้องไปหาเงินซื้อเครื่องใหม่มาถ่ายก่อน ตอนนี้ก็เดินทางเข้า ผ่านศูนย์อริยะนะครับเดินทางปลอดภัย ครับพี่แบงค์ขอบคุณครับ ดูดิ ตอนนี้น่าจะผ่านศูนย์อริยะนะ ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ถึงมั้งเนี่ย อริยะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่ามีศูนย์อริยะอยู่ ผม เดี๋ยวผมจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันจับโทรศัพท์แล้วมันไม่ถนัดครับเดี๋ยวผมไปหาซื้อขาจับก่อนเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดใหม่ ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มา ติดตามเรามาจนถึง18 วินาทีนะครับผม18 นาทีนะครับขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ อย่าลืมทานข้าวนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนเด้อสวัสดีครับ